สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ตำบักถั่วไก่ย่างว่าซ่านพี่น้องจ๋าตำบักถั่วเผ็ดๆบักถั่วทั้งบ้านเฮามีแต่หน่วยตรงๆพี่น้องจ๋าตำใส่บักกอกนำแล้วก็กินกับ ไก่ย่างเนาะค่ะเนาะผักก็มีผักบุ้งแล้วก็ผักสลัดมะเขือเทศแล้วก็ผักกาดจองเนาะจ้ะเนาะเอามากินนำมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งติ๊งๆให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อมาเด้อจ้ะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ ตำบักถั่วพี่น้องจ๋า ตำเองแซ่บเองบักพริกเคิงครก ที่สำคัญคือใส่บักกอกเนี่ยพี่น้องจ๋า อืม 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 <laughs> แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บอย่าบอกใครเลย ตำครกบักใหญ่เด้พี่น้องจ๋า แนมเบิ่งมันอาจสิน้อยๆเนาะ เพราะว่า ถาดมันน้อย แต่ที่จริงแล้ว ครกบักใหญ่หนึ่งที่ตำเนาะจ้ะ อืม มาสารภาพกับพี่น้อง ปิ้งไก่แหว่งไปไส ก็คือกินไปละ เทื่อหนึ่ง ลืมเปิดไมค์พี่น้องเอ้ยก็เลยมานั่งนับหนึ่งใหม่กินไปละ สองสามคำนะ <laughs> ลืมนั่นลืมนี่อยู่นี่แหละ ก็เลยกินไก่แหว่งไปละพี่น้องเอ้ย เนี่ยเปลือกมะกอกพี่น้องจ๋า มักคัก อืม อืม หนังไก่ของมักเลยพี่น้องจ๋า เพิ่นสิบอกว่ามีคอเลสเตอรอลสูงก็สร้างเนาะ <laughs> มันแซ่บเนาะ มันคือมื่นคือลื่นแต่พี่น้องเอ้ย กินตำบักถั่วนี่ก็คิดฮอดยามเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มีแสดงอาการออกกันเลยพี่น้องจ๋า เริ่มเผ็ดบักอย่างคักแล้ว อืม ซดน้ำตำบักถั่วก่อนพี่น้องจ้า อืม เผ็ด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  มันไหม้พี่น้อง อืม โอ้ยพี่น้องจ๋า เผ็ดเผ็ดเผ็ด กินตอนกินกับผู้เฒ่ากับพ่อกับแม่เนาะสมัยเป็นเด็กน้อย มึงเผ็ดมึงเป็นหยังจะบ่เซา ก็มันแซ่บก็เลยบ่เซา แล้วก็มันบ่ทันอิ่มนำ อืม เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้องจ๋า เผ็ดหลายพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายนางขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า